สวัสดีครับ ขอเริ่มรายการครูเกอี้แซดฟอร์ดเลยนะครับ เรามีรายการใหม่ครับ ชื่อว่ารายการเล่าเรื่องแปลกประหลาดนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่าเรื่องผีหลังห้องนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำเรื่อง ผีรัสเซียผีจีนผีอะไรอย่างนี้แล้วเรื่องมันก็คือเรื่องอะไรเดี๋ยว ให้คอมเมนต์นะครับ ก็วันนี้จะมาเรื่องแรกกันก่อนเลยเนาะไป เรื่องแรกนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เรื่องแรกขอเป็นกระดาน เป็น เดี๋ยวก่อนนะ เป็นไอ้ตัวนี้ก็แล้วกันนะ เริ่มแรกนะครับ หัวข้อมันก็คือ กระดานดำในห้องชีวะนะคะ เอ๋แปลกจัง พวกนายมาดูนี่สิหือมีอะไรหรอวิภู ทำไมครูต้องล็อกห้องนี้ตลอดเวลาเลยนะ แถมกระดานดำยังมีผ้าปิดไว้อีก แปลกจริงๆด้วยนะ คำตอบอยู่ที่กระดานดำน่ะ มันคือกระดานดำอาถรรพ์ไม่มีใครแกะออกมาจากหลังห้องได้หรอก จิ๊บ เห็นเขาว่ากันว่ากระดานดำแผ่นนี้ทำจากไม้โลงศพที่โรงงานแอบนำมารีไซเคิล แล้วถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งมีชื่อของใครปรากฏขึ้นมาบนกระดานดำ คนคนนั้นจะต้องตายภายใน 24 ชั่วโมง ยกเว้นแต่จะลบชื่อออกทัน เรื่องเหลวไหลทั้งเพน่ะจิ๊บ ฮ่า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  เธอหมายถึงอยู่ๆก็มีชื่อปรากฏขึ้นเองบนกระดานโดยที่ไม่มีใครเขียนเหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไง ก็ใช่น่ะสิ ไม่งั้นจะเรียกว่ากระดานอาถรรพ์เหรอ แล้วที่สำคัญใช้อะไรลบมันก็ไม่ออกหรอกยกเว้นดินป่าช้าเท่านั้น นี่เธอเชื่อเรื่องแบบนั้นจริงๆเหรอจิ๊บ คิกคิก ไร้สาระชะมัด ฮ่าฮ่าฮ่า ของแบบนี้ไม่เห็นกับตาตัวเองก็คงไม่เชื่อ แน่จริงนายลองท้าพิสูจน์ดูสิ โถเอ้ย แค่ข่าวลือมั่วซั่ว มันก็แค่กระดานดำเก่าๆ ทำให้ใคร เป็นใครตายได้ที่ไหน ปึ้งหวอ กึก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  ชิง รีบกลับห้องเรียนกันเถอะ อากาศร้อนไม้คงลั่นเองล่ะนะ วันต่อมาเดี๋ยวก่อนนะขอโทษอีกทีนะครับ แซดแซดแซดเอ๋ มามุงดูอะไรกันที่ห้องกระดานติ้งต่องนั่นกันนะ ควับ ขวับ ฮึก วิภู อ้าวเด็กๆหลีกไปหน่อยลุงเอากุญแจห้องมาแล้ว อ้าววิภูนายมาแล้วเหรอยายจิ๊บนี่ฝีมือเธอใช่ไหม เธอแกล้งฉันสินะ ฉันไม่ได้เป็นคนเขียนนะเพราะฉันเป็นคนไปตามลุงพานโรงมาเองแหละนายรีบไปลบชื่อตัวเองออกก่อนเถอะ พลืดพลืด หือวิภูนั้นเธอทำอะไรน่ะ
ไกด์เมมมันเต็ม
อ้อเรื่องเล่าของกระดานดำนี้อีกแล้วสินะ เอาเถอะงั้นเธออยู่ลบชื่อของตัวเองออกนะส่วนคนอื่นกลับไปเรียนได้แล้ว โอ้ยแย่แล้วพลืดพลืดลบมาตั้งนานยังไม่ออกเลยสักนิด เมื่อวานเราพูดถูกกระดานดำตอนบ่ายโมงนี้ก็ใกล้จะบ่ายแล้ว ถ้าครบ24ชั่วโมงเมื่อไหร่เราตายแน่ วิภูฉันโทรบอกพ่อเอามาให้แล้วนะดินป่าช้าวัดไงขอบใจนะ ฉันช่วยนายลบด้วยนะ ฉันเป็นคนบอกให้นายท้านี่ถ้านายตายไปฉันคงบาปแย่เลยมาช่วยกันลบเถอะ พลืดพลืดเอ๊ะลบออกแล้ว โชคดีจัง ในที่สุดก็ลบออกหมดจนได้พืดพืดขอบใจมากนะจิ๊บขวับ เอ๊ะมีไรเหรอ วิภูเมื่อวานตอนที่กระดานเสียงดังน่ะเป็นตอนบ่ายโมงใช่ไหม ควาง คลื่นคลื่น งักงักงัก ฉันไม่เคยรู้ว่ามีกระดานดำตรงหลังห้องด้วยนั่นมีชื่อทุกคนเลย นี่นะครับคือชื่อทุกคนที่ปรากฏอยู่บนกระดานดำหลังห้อง เปรี้ยเปรี้ยวายเปรี้ยเปรี้ยวาก คลื่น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 ก็คือตึกมันจะถล่มนะครับ ก็จบแล้วนะครับกับคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อที่ติดตามคลิปใหม่ของเราได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย